เมื่อเราเห็นเด็กๆกำลังนั่งเล่นพูดคุยหรือหัวเราะเพียงลำพังก็คงไม่ได้แปลกใจอะไร แต่มีความเชื่อที่ว่า เด็กๆจะสามารถมองเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่สามารถมองเห็นได้ ถ้าหากเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่คนเดียวล่ะ เพื่อนๆคิดว่าเขากำลังเล่นอยู่กับใคร ตำนานไดอารี่วันนี้ขอนำเสนอตำนานเรื่องเล่าของแม่ซื้อให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ ความเชื่อดั้งเดิมของคนไทยโบราณเกี่ยวกับเด็กทารกก็คงหนีไม่พ้นกับคำว่าแม่ซื้อ ที่หมายถึงผีที่คอยดูแลรักษาเด็กเหล่านั้น เพราะเชื่อว่าเด็กทุกคนที่เกิดมาต้องมีแม่ซื้อคอยดูแลเพื่อปกปักรักษาไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย จากความเชื่อนี้ ทำให้ในแต่ละภูมิภาคมีพิธีกรรมเกี่ยวกับแม่ซื้อที่แตกต่างกันออกไป เช่นภาคอีสานในสมัยก่อน จะมีพิธีรับขวัญเด็กด้วยการนำเด็กทารกมาใส่ในกระด้งแล้วกล่าวว่า สามวันลูกผีสี่วันลูกคน ลูกของใครก็ให้มาเอาไป ฝ่ายผู้เป็นพ่อแม่ก็จะรีบขานรับว่าเป็นลูกของตนเอง คนทำพิธีก็จะส่งลูกให้เป็นการบอกกล่าวแก่แม่ซื้อว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของคนแล้วและจะไม่ให้แม่ซื้อมารบกวนอีก แม้แต่ชาวมอญที่มีความเชื่อเกี่ยวกับแม่ซื้อ พวกเขาเชื่อว่าทุกชีวิตล้วนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง บ้านใดที่มีเด็กแรกเกิดจะต้องทำพิธีบูชาแม่ซื้อเพื่อเรียกขวัญให้แก่เด็ก โดยการวางเครื่องเซ่นสังเวยไว้ตรงหัวนอนของเด็กเป็นเวลาเจ็ดวัน ซึ่งเครื่องสังเวยนั้นประกอบไปด้วยกล้วยน้ำว้ามะพร้าวผลไม้ต่างๆน้ำอบผ้าถุงผ้าสบาย สมุดหนังสือต่างๆเพื่อให้เด็กนั้นมีวิชาความรู้ เข็มและด้ายเพื่อให้เด็กมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ตามความเชื่อของคนสมัยโบราณ เด็กทารกเกิดจากผีที่ปั่นหุ่นขึ้นมาและหาวิญญาณมาใส่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วเด็กคนนั้นเกิดเสียชีวิต ก็จะเชื่อกันว่าผีที่ปั้นหุ่นนั้นเกิดชอบใจและอยากเอาเด็กไปเลี้ยงจึงทำให้เด็กคนนั้นเสียชีวิตในที่สุด ส่วนเด็กที่ผีไม่ชอบก็จะปล่อยให้เกิดมามีชีวิต ส่งผลให้เกิดพิธีกรรมต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผีนำเด็กที่เกิดมากลับคืนไป เช่นการบอกว่าเด็กคนนั้นไม่น่ารักน่าเกลียดน่าชังเป็นต้น อีกความเชื่อหนึ่งเชื่อว่าแม่ซื้อเป็นเทวดาหรือผีที่อยู่ประจำตัวเด็กทารกตั้งแต่แรกคลอดจากครรภ์มารดา ทำหน้าที่คอยดูแลปกปักรักษา บางครั้งก็จะมีการหลอกหลอนหรือเย้าแย่ตามลักษณะนิสัยของแม่ซื้อที่อยู่กับเด็กคนนั้น ในบางครั้งที่ผู้เป็นพ่อแม่เห็นลูกของตนเองนั่งอยู่คนเดียว แต่มีลักษณะท่าทางเหมือนกำลังเล่นหรือพูดคุยกับใครอยู่ก็จะเชื่อว่าเด็กคนนั้นกำลังคุยกับแม่ซื้อ แต่เมื่อเด็กอายุได้หนึ่งขวบแม่ซื้อก็จะจากไปไม่มายุ่งเกี่ยวกับเด็กคนนั้นอีก ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อ ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมของคนไทยทั้งประเทศเนื่องจากในหลายพื้นที่อาจไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับตำนานแม่ซื้อ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ